แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาจะลดบทบาทของความสำคัญอินโดแปซิฟิกลง อย่างน้อยในเชิงปริมาณแหละอย่างที่เห็นนี่นะครับ เขาจะโฟกัสมาที่เอเชียแปซิฟิกมากไหมผมว่ายังไงก็ยังมากอยู่ สามารถช่วงชิงรัสเซียได้เพิ่มมากขึ้น มันก็ทำให้รัสเซียกับจีนก็อาจจะถอยห่างกันบางสนามเพิ่มมากขึ้นได้ แต่ว่าปูตินเองคงไม่หลงกลง่ายๆ เพราะว่าอีก สี่ ปีดีโมแครตกลับมาแล้วคุณแล้วคุณจะทำยังไงครับ ถ้าเผื่อว่าคุณไปอยู่ภายใต้ทรัมป์เยอะๆอย่างนี้นะครับเราไม่ต้องดูเลยมาก
ใช่ๆเยอะ
เราดูนาโต้ในยุโรปทั้งทวีป เราดูญี่ปุ่นเราดูเกาหลีใต้
ใช่ๆ
เราดูไต้หวัน
ใช่ ๆ
บุคลากรทางด้าน เอ ไอ ทางด้าน ไอ ที ที่บรรดาบริษัทขนาดใหญ่บริษัทชั้นนำของอเมริกาใช้อยู่นี่นะฮะที่มีพื้นฐานจบปริญญาตรีมาจากจีนเนี่ยมากกว่าที่จบที่เป็นคนอเมริกาที่จบจากอเมริกาโดยตรงนะฮะ
ในฐานะ เอ่อ นักวิเคราะห์เนี่ย อาจารย์คิดว่าทางสหรัฐอเมริกากับจีนเนี่ย เขาจะแย่งชิงไอ้อเมริกาใต้กันแบบถึงพริกถึงขิงไหม เพราะว่าถ้าอาจารย์พูดบอกว่าอเมริกาจะกลับมาจะมานู่นนี่นั่นอะไร จีนก็คงจะเข้า เข้าไปมีอิทธิพลมากเหมือนกันนะ เขาก็ต้องไปแย่งชิงความเป็นเจ้าในอเมริกาใต้ด้วยสิครับ
ผมคิดว่าจีนคงเน้นในเรื่องของเศรษฐกิจเป็นหลัก แต่ว่าถามว่าอเมริกากลัวทั้งจีนและรัสเซียที่จะเข้าไปมีบทบาททางด้านการเมืองความมั่นคงแถวนั้นไหม กลัวแน่นอน เพราะถ้าคุณธานีสังเกตดูว่าทำไมสงครามโลกทั้งสองครั้งเนี่ยอเมริกาเป็นฝ่ายชนะเป็นฝ่ายนำกันชัยชนะ และเป็นประเทศที่ปลอดภัย
นั่นน่ะเขาไม่ยอมไปรบ
ครั้งเดียวที่อเมริกาถูกบุกก็คือไอ้เพิร์ลฮาร์เบอร์นั่นแหละอย่างอื่นมันเคยมีใครไปบุกเหนืออเมริกาที่ไหน
เออ ไม่เคยเจอสงครามจริง อืม
ใช่ไหมครับ เพราะว่าไอ้อย่างยุโรปเนี่ยมันแทบจะแหลกกันทั้งทั้งทวีปเลยใช่ไหมเอเชียเราดูสงครามเวียดนามสงครามเกาหลีสิครับคนตายคนมันตายไปกี่ล้านคนใช่ไหมครับ
อืมๆอืม อืม เออ รบในบ้านตัวเอง อืม
แต่แต่ว่าอเมริกามันไปแต่ถ้าเผื่อว่าทั้งรัสเซียทั้งจีนเนี่ยเข้าไปในในในลาตินอเมริกาตัวอย่างเช่นรัสเซียอาจจะไปที่คิวบาอะไรพวกนี้นะฮะ
ครับ ครับ
อาจจะไปที่เวเนซุเอลาใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งมันก็เป็นชาติที่ที่ที่ไม่ถูกกับอเมริกาอยู่แล้วใช่ไหมครับนะและจีนก็มีบอลบอลอะไรเข้าไปเนี่ยและต่อไปการสู้รบเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ผมเรียกว่าเป็น
ใช่ ๆๆ
unmanned warfare
อา ๆ ๆ ๆ จริง
ก็คือรบโดยโดยไม่ต้องใช้คน
อา ๆ ใช้เครื่องจักรอืม
คุณรบโดยใช้เลยครับใช้ใช้ใช้โดรน
ครับ ถูกต้อง
แม้แต่ทหารคุณใช้ใช้
ไม่จำเป็นต้องมีคน
robot ใช่ไหม
ใช่ ๆ ๆ ตอนนี้ผลิตมาแล้ว
อย่างที่เห็นอยู่ทุกวันเนี่ยนะฮะ
อือฮึ
แล้วแล้วก็ขณะเดียวกันถ้าเผื่อมันเป็นการรบแบบแบบแบบนั้นเนี่ยปัจจัยภูมิศาสตร์มีความสำคัญ
อืม อือ ๆๆใช่มี
ใช่ไหมฉะนั้นอันเนี้ยผมว่าอเมริกาก็คิดเหมือนกันว่าเอ๊ะถ้าเผื่อว่าชาติที่เป็นฝ่ายตรงกันข้ามเนี่ยขยับเข้ามาหาตัวเองมากขึ้นมากขึ้นจนจนเป็นเป้าของขีปนาวุธ
อืม
นะครับไม่ใช่วิสัยไกลที่ยิงมาสี่ห้าพันกิโลนะบางทีมันก็ยิงถูกบ้างยิงไม่ถูกบ้างใช่ไหมฮะอาจจะถูกยิงสกัดได้นะเป็นเป็นห้าหกพันเป็นหมื่นกิโลนี่นะฮะนะครับมันไม่ใช่ง่ายๆแต่ถ้าเผื่อมันเข้าไปมันเหลือเหลือไม่กี่พันกิโลหรือว่าเป็นหลักหลักเป็นร้อยกิโลเนี่ยโอ้โหอันนี้เป็นไงครับอย่างคิวบาเนี่ยห่างจากอเมริกาแค่แค่แค่กี่กิโลครับนะ
ครับ ครับ เอ่อเสี่ยง เออเสี่ยง
ร้อยกว่ากิโลใช่ไหมครับนะ
เสี่ยงๆ
นะครับ
มันจะแม่นมาก เพราะมันใกล้
ใช่ นะครับดังนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยก็แน่นอนแต่ผมคิดว่าอเมริกาเขาคงคิดอ่ะไอ้ไอ้ไอ้ตัวแปรพวกนี้นะอ่าและนี่คือสาเหตุทำไมเขาจึงอยากได้กรีนแลนด์ไง
ครับ
ที่บอกอยากได้ก่รีนแลนด์เพราะว่าเป็นเป็นเพราะว่ามันมีแร่ธาตุมากอะไรต่างมากผมว่าโอเคแหละมันก็อาจจะมีมากจริงแต่อย่าลืมนะครับว่าน้ำแข็งเนี่ยมันมันมันความหนาของมันหนาไม่กิโลไอ้น้ำแข็งนี่นะฮะคุณจะเจาะลงไปยังไงเพื่อเอาเอาไอ้แร่ธาตุต่างๆเหล่านั้นขึ้นมาใช่ไหมครับนะนะครับ
ครับใชๆ ๆ ละลาย เดี๋ยว เขาอาจจะคิดว่าอนาคตข้างหน้ามันก็คงจะมีละลายเพิ่มไปเรื่อย
นะ
ๆ แล้วอาจจะมีโอกาส เอ่อ พัฒนาได้อะไรได้ด้วย อืม โลกมันร้อนอาจารย์
แต่ว่า การช่วงชิงเส้นทางโลจิสติกเนี่ยสำคัญมาก
อะฮะ
แล้วไม่ใช่โลจิสติกในเชิงพาณิชย์นะฮะโลจิสติกด้านความมั่นคงนี่แหละ
อะฮะ
อย่างอเมริกาเขาอ้างไงครับเขาอ้างบอกเอ๊ะถ้าเผื่อน้ำแข็งมันละลายบางลงเนี่ย เรือดำน้ำของชาติศัตรูเนี่ยมันจะมาโผล่แถวนั้นได้ไหม
ก็เป็นไปได้
ถ้าเรือดำน้ำมันมาของชาติศัตรูมันมันมันอยู่แถวแถวใกล้ๆกรีนแลนด์อยู่อยู่ใต้น้ำแข็งกรีนแลนด์แล้วมันยิงไปที่อเมริกายิงไปที่แคนาดาเนี่ยมันใกล้นิดเดียว
อืม เออ ก็เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ อืม
นะครับ
ก็เป็นหลักการ
ฉะนั้นเมื่อคำนึงถึงตัวแปรอันนี้แล้วยังไงก็ตามเนี่ยผมกล่าวได้เลยว่าทรัมป์เนี่ย เล็งเห็นถึงความสำคัญของภูมิภาคนิยม
อือ ๆ ๆ
แล้วก็คืออาณาบริเวณที่รายล้อมสหรัฐอเมริกาอยู่
ครับ
รอบทิศทางเลยนะฮะ
อืม
นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะมันได้ประโยชน์ทั้งปัจจัยทางเศรษฐกิจแล้วยังได้ประโยชน์ต่อปัจจัยความมั่นคงด้วยในขณะเดียวกัน นะฮะ
งั้นทรัมป์ก็มีนโยบายที่จะถอยออกมาจากอินโดแปซิฟิกหรือเปล่า หรือ หรือว่าจะถอนทหารออกมาบางส่วน เห็นได้ข่าวว่าก็ถอนทหารออกมาจากญี่ปุ่นบ้าง เยอรมันบ้าง
คือที่แน่นอนในที่ปรากฏเป็นข่าวมานะครับก็คือว่า หน่วยงานที่ดูแลอินโดแปซิฟิกซึ่งได้มีการเพิ่มจำนวนผู้บริหารอย่างมากในสมัยไบเดนเนี่ย
ครับ
สมัยไบเดนเพิ่มขึ้นมาเป็นเฉพาะกลุ่มผู้บริหารนะฮะไม่ฝ่ายปฏิบัติงานนะฮะ
ครับ
ยี่สิบห้าคน ที่ดูแลอินโดแปซิฟิกโดยเฉพาะนะฮะแต่ทรัมป์นะครับ
<chuckles> นิดเดียวเนี่ย เอออ๋อ เออ
ยุบลงไปเหลือสิบคนครับ
อ๋อ เหรอครับ
ยี่สิบห้าคนเหลือสิบคนแล้วตำแหน่งใหญ่นะฮะซึ่งเป็นตำแหน่งหัวหน้าที่ดูแลเรื่องนี้ เดิมนั้น คนที่เป็นผู้อำนวยการ นะและต่อมามาเป็นรัฐมนตรีช่วยนะก็คือเคิร์กแคมเบล
อะฮะ
ถ้าใครตามการเมืองอเมริกาก็จะได้ยินชื่อคนนี้บ่อยเคิร์กแคมเบลเนี่ยเป็นเป็นมือทางด้านเอเชียแปซิฟิกของพรรคเดโมแครตเลยเขาก็เป็นเป็นหัวหน้าไอ้ไอ้หน่วยงานที่ว่าเนี่ยที่ตำแหน่งของเคิร์กแคมเบลเขายุบทิ้งไปเลยนะฮะไม่ให้มีตำแหน่งนี้อีกแล้ว
ดัง อือๆ อ้าวเหรอครับ
นะครับ
อ๋อ
แล้วก็เหลือเฉพาะไอ้ยี่สิบห้าคนก็เหลือสิบคนแสดงให้เห็นแล้วว่าเขาจะลดบทบาทของไอ้ไอ้ความสำคัญของไอ้อินโดแปซิฟิกลงในแง่ของอย่างน้อยในเชิงปริมาณแหละอย่างที่เห็นนี่นะครับนะแต่ถามว่าเขาเขาจะ โฟกัสมาที่เอเชียแปซิฟิกมากไหมผมว่ายังไงก็ยังมากอยู่
อืม
นะครับ เพราะก็เล็งเห็นแล้วว่าคู่ต่อสู้เชิงยุทธศาสตร์ ตัวฉกาจที่สุดของอเมริกาเนี่ยมันไม่ใช่รัสเซียมันคือจีน
ครับ
นะครับ
เอาอย่างงี้แปลว่ารัสเซียตอนนี้ที่สงครามยูเครนนี่ก็ใกล้จะจบลงแล้วได้ข่าวนะว่ามันจะยุติสงครามได้
ครับ
คราวนี้ทรัมป์ก็ต้องมาโฟกัสที่เอเชียแปซิฟิกให้มากขึ้นโดยการเพิ่ม เอ่อ ศักยภาพในเรื่องของอื่นๆการทหารเอยหรือแม้กระทั่งเศรษฐกิจเอยก็มาโฟกัสที่เอเชียโดยเฉพาะเกาหลีเหนือเนี่ยก็เป็นตัวสำคัญที่ทรัมป์ก็รู้สึกว่าเขาอยากจะมาเชื่อมสัมพันธ์กับเกาหลีเหนือให้ดีขึ้นอะไรประมาณนั้นแม้กระทั่งญี่ปุ่นอิชิบะก็ไปเยี่ยมอินเดียก็ไปเยี่ยมแม่ทรัมป์กันใหญ่เลยอันนี้ก็คงเป็นกลยุทธ์ที่เห็นชัดว่าทรัมป์จะเพิ่ม เอ่อเขาเรียกกำลังหรือเพิ่มเอ่อยุทธศาสตร์เพิ่มเข้าไปในเอเชียแปซิฟิกอาจารย์เห็นว่าในลักษณะอย่างเงี้ยทรัมป์จะเปิดสงครามกับจีนในเศรษฐกิจแรงไหม รุนแรงไหมหรือว่ายังจะเพลาๆอยู่
ผมคิดว่า ดูจากคนที่รายล้อมทรัมป์อยู่นะฮะ ทั้งฝ่ายเศรษฐกิจและฝ่ายการเมืองและความมั่นคงเนี่ยผมบอกได้เลยว่าส่วนใหญ่คือเหยี่ยวจีน
อ๋อเหรอฮะ
เป็น China Hawk อ่ะนะ
อะฮะ
เราไม่ได้ดูตั้งแต่รัฐมนตรีคลัง
เออต่อต้านจีน
นะครับให้ไอเอ่อสกอตอ่าเบเซนนี่นะฮะ
อืม อืม
แล้วก็ไอ้รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์นะฮะ ก็คือโฮวัร์ดอ่าลัสนิกเนี่ยนะโอ้โหก็วิพากษ์วิจารณ์จีนมาตลอด
อืม
แล้วก็ค่อนข้างจะมองจีนอย่างด้านลบบ้างในแง่ของความเอากล่าวหาว่าจีนเนี่ยเอาเปรียบเศรษฐกิจอเมริกายังไงยังไงนะฮะ
อืม
และยิ่งเป็นฝ่ายความมั่นคงไม่ต้องพูดถึงเลยไม่ว่าจะเป็นมาโครูบิโอเนี่ยโอ้โหมันเหยี่ยวจีนตัวฉกาจมาเป็นสิบปีแล้วถ้าเราตามบทบาทของเขาในวุฒิสภานะฮะนะฮะแล้วก็ใครครับตัวของไอ้ไมค์วอลนะครับที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาตินี่นะฮะอันนี้ก็ตัวฉกาจเลยนะฮะและรวมตลอดถึงคนอื่นๆพูดง่ายๆว่ารายล้อมของทรัมป์เนี่ยผมว่า
อืม ใช่ๆดังมาก
แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เป็นมือทำงานของทรัมป์นะฮะก็คือเป็นคนที่มองจีนด้วยสายตาที่ไม่ไว้วางใจที่เราเรียกว่าเป็นเหยี่ยวจีนนั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับจุดโฟกัสของความมั่นคงหรือว่าการเมืองระหว่างประเทศของของสหรัฐอเมริกาเนี่ยน่าจะเน้นไปที่จีน นะครับไม่ก็คงไม่สั่งซาไปเมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมาแต่ว่า กับรัสเซียกับเกาหลีเหนือก็อาจจะเพลาลงนะ นะครับก็นั่นนั่นก็เป็นเอ่อและก็ข้อสำคัญคือว่าถ้าสามารถช่วงชิงรัสเซียได้เพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้รัสเซียกับจีนก็อาจจะ ก็อาจจะถอยห่างกัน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 บางสนามเพิ่มมากขึ้นได้ นะครับแต่ว่าปูตินเองคงคงคงไม่หลงกลง่ายๆ
ใช่ๆๆเขาก็รู้รู้กลยุทธ์ตัวนี้ <chuckles>
เพราะอะไรครับเพราะว่าอีกสี่ปีเกิดดีโมแครต ดีโมแครตกลับมาแล้วคุณคุณ
กลับมาอีก
แล้วแล้วคุณจะทำยังไงครับถ้าเผื่อว่าคุณถลำตัวไปไปไป ไปอยู่ภายใต้เอ่อเอ่อทรัมป์เยอะๆอย่างนี้นะครับนะ
ใช่ๆๆเยอะ
เราไม่ต้องดูเลยมากเราดูนาโต้ในยุโรปทั้งทวีปเราดูญี่ปุ่นเราดูเกาหลีใต้เราดูไต้หวัน
ใช่ๆ ใช่ๆใช่ๆ
เพราะอะไรครับเพราะว่าเขาใกล้ชิดกับโจไบเดนมากใช่ไหมก็เลยเจอแบบที่เห็นอยู่ขนาดนี้ใช่ไหมครับอย่างตอนนี้ถามว่าทรัมป์ทำไมนวดยุโรปอย่างโอ้โหอย่างไม่น่าเชื่อว่าจะนวดขนาดนี้นะครับแล้วก็นวดใครครับนวด นวดอีกหลายๆชาตินี่นะฮะนะครับแม้แต่ไต้หวันเนี่ยใครจะไปนึกครับว่าจนขนาดนี้ทรัมป์ยังบอกเลยว่าไอ้อุตสาหกรรมชิปต่างๆ
จะเอาคืน
ซึ่งเคยโบยบินจากอเมริกาไปไต้หวันจะต้องกลับมาอเมริกาให้หมดอย่างเงี้ย
มันเป็นไปไม่ได้
นะครับ
เป็นไปไม่ได้ <chuckles> กลับไปอเมริกาได้ไง
จริงๆแล้วก็คือต้องการต้องการให้บทเรียนในเครื่องหมายคำพูดนะฮะ
ครับ
ว่าเวลาที่คุณบริหารจัดการเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยนะครับถ้าคุณถลำตัวเข้าเป็นพวกใครพวกหนึ่งจนมากเกินไปแล้วเนี่ยโอกาสจะถอนตัวให้ขึ้นเนี่ยจะยากลำบากอย่างตอนนี้ทรัมป์เปลี่ยนนโยบายต่อรัสเซียอย่างเงี้ยโอ้โหทั้งยุโรปทั้ง
อืม
อียู
รวน
ทั้งยูโรโซนทั้งนาโต้นะครับ <laughs> ร่วมสามสิบชาติที่อยู่ในยุโรปเนี่ยจะคิดยังไงใช่ไหมฮะและจะกลับตัวยังไงเห็นไหมฮะหันลีหันขวางกันกันไม่ถูกเลยใช่ไหมครับในขณะนี้นะฮะ
แต่ผมคิดว่าทรัมป์ทำถูกนะ ที่จะทำให้รัสเซียกับจีนแยกจากกันโดยการให้ประโยชน์กับรัสเซีย แล้วก็ให้สงครามยุ ยูเครนยุติเนี่ย มันก็อ่อนกำลังไปเยอะครับ ขั้วจีนรัสเซีย ไม่งั้น ไม่งั้นเขาสู้ไม่ได้หรอกครับ ถ้าจีนรัสเซียเกาะกันอยู่เนี่ย แล้วก็ทรัมป์ก็คิดถูก
อืม
แล้ววิธีการของการสนับสนุนทางยุทธ ยุทธศาสตร์ เรื่องยุโรปก็เหมือนกัน ผมก็คิดว่าเขาคิดถูกที่ไม่ไปยุ่งกับยุโรปเยอะ เพราะเขาตัวเองผมว่าเขายังเอาตัวไม่รอดเลย <chuckles> เศรษฐกิจเขาก็ไม่ค่อยดี ยุโรปก็ไม่ค่อยดี ผมว่าเขา เขาคงมีทีม ทีมงานของเขาที่คอยคิดนะครับ อันนี้อาจารย์ผมขอคำถามสุดท้ายนะครับอาจารย์ เราได้ยินข่าวทราบมาว่า DeepSeek นี่มันดังมาก ผมก็เลยอยากถามอาจารย์ว่าในกรณีของ เอ ไอ ในอันโลกอนาคตเนี่ย จีนเขามีนโยบายค่อนข้างชัดเจนเนาะว่าจะพัฒนาควอนตัม เอ ไอ หรืออะไรพวกนี้ให้ชนะสหรัฐให้ได้ จีนคิดว่าตอนนี้จีน อาจารย์คิดว่าจีนจะมีความเหนือกว่าหรือใกล้เคียงสหรัฐหรือยังในเรื่อง เอ ไอ ครับอาจารย์เชิญครับ
คือก่อนที่มีปรากฏการณ์ของ Deep DeepSeek เนี่ยนะฮะก็กล่าวได้เลยว่าจีนก็ยังเป็นรองอเมริกาอยู่พอสมควรในเรื่องของไอ้ไอ้ไอทีนี่นะฮะหรือว่าอย่างเรื่องเรื่อง เอ ไอ นะฮะแต่ว่าพอ DeepSeek มันปรากฏออกมาเนี่ยมันทำให้ช่องว่างระหว่างอเมริกากับจีนหดลงอย่างมากเพราะก็เลยเห็นแล้วว่าไอ้การที่จะมีความมีประสิทธิภาพของไอ้ของไอ้ Generative เอ ไอ นะของไอ้ที่เรียกเป็นเป็นภาษาเทคนิคว่า Large Language Model นี่นะฮะ
ครับ
มันไม่จำเป็นต้องอาศัยฮาร์ดแวร์ที่ยิ่งใหญ่ที่มีประสิทธิภาพสูงไม่ต้องอาศัยชิปคอมพิวเตอร์เซมิคอนดักเตอร์ที่ยอดเยี่ยมอย่างที่คนเชื่อกันนะครับแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของฮาร์ดแวร์เนี่ยไม่ได้สำคัญเกินไปกว่า Humanware กับซอฟต์แวร์เพราะว่าไอ้ Humanware ไอ้ปัญญาของมนุษย์เนี่ยมันทำให้สามารถสร้างซอฟต์แวร์ที่ทำให้เกิด DeepSeek ขึ้นมาได้และประสิทธิภาพของ DeepSeek เนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างไปจากไอ้กรณีของ ChatGPT แต่ว่ามันใช้ต้นทุนถูกกว่ามากอะไรต่างๆกว่ามากนี่นะฮะนะครับแล้วก็ทำให้คนหันเหมาใช้ตัวนี้กันทั่วทั้งโลกแล้วก็เชื่อว่ามีประสิทธิภาพสูงมาก ไม่งั้นแล้วเนี่ยรัฐบาลของชาติต่างๆ คงไม่พยายามแบน อ่าพยายามแบนอ่า DeepSeek ก็แสดงว่ามันมันมันต้องมันมันต้องดีแหละมันต้องมีประสิทธิภาพสูงแหละอ่าคุณถึงได้เข้าไปแบนไงฮะก็กลัวว่าไอ้ความมั่นคงไอ้ข้อมูลต่างๆของตัวเองของรัฐบาลจะรั่วไหลไปไปถึงจีนใช่ไหมฮะนะครับ ฉะนั้นพอมันมีตัวอย่างนี้ปั๊บมันก็เลยทำให้เป็นไงมันก็เลยทำให้ mindset ทางด้านของ เอ ไอ มันเปลี่ยนไปทั่วทั้งโลก ว่ามันไม่ต้องอาศัยว่าโอ้คุณจะต้องมี quantum computing อะไรต่างๆอย่างเดียว ซึ่งมันเป็นเรื่องของฮาร์ดแวร์ แต่ว่า humanware เนี่ยมันสามารถใช้วิธีการต่างๆที่ ก็ก็คืออะไรครับ ก็เหมือนกับกรณีของไอ้สงครามเวียดนามเนี่ย
อืม
เอ๊ะทำไมไอ้เวียดกงเนี่ยมันอาวุธไม่ได้ร้ายแรงเหมือนกับกรณีของไอ้สหรัฐอเมริกาเนี่ยแต่ทำไมมันใช้เอาชนะอเมริกาได้
กลยุทธ์ของเขามี
ก็มันชนะด้วยภูมิปัญญาของมนุษย์ใช่ไหมมันชนะด้วย
ใช่
ด้วย humanware ใช่ไหม
ใช่
นะครับที่ทำให้อเมริกาในที่สุดแล้วเนี่ยต้องต้องแพ้ใครจะไปนึกครับ ชาติที่สามารถสร้างไอ้ บี ห้าสิบสอง ได้ในขณะนั้นเนี่ย ถล่มอเมริถล่มเวียดนามจนแทบจะไม่ ไม่มีตาราง ตารางเมตรตารางนิ้วไหนที่เหลืออยู่นะครับ แล้วทำไมยังแพ้นะฮะ อันนี้คือตัวอย่างอันหนึ่งเลยนะฉะนั้นเมื่อปีนี้แล้วมันก็เลยทำให้ทำให้พัฒนาการของเรื่อง ไอ ที เนี่ยมันก็จะแปรเปลี่ยนไป ว่าว่ามันไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องไปทุ่มเทมี NVIDIA มี เอ เอ็ม ดี อ่ามี Intel มีอะไรต่างๆที่คิดคิดฮาร์ดแวร์ที่มันแพงๆ ที่มันฉลาดฉลาดเยอะๆ มี Data Center เยอะแยะมากมายอะไรขึ้นมานะครับนะนะครับอย่างเดียวนะและข้อสำคัญเนี่ยนอกจากไอ้ quantum computing แล้วเนี่ย อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากที่ทำให้จีนพังงาดขึ้นมาได้ง่ายขึ้น คุณอันนี้มาช่วยผมคิดก็คืออะไรครับ
คน เอ่อวิงานวิจัย
ก็คือใช้ ใช้ space technology ไง
อ้าว เหรอครับ Space Technology เลยเหรอ
เพราะว่าคุณใช้
<chuckles>
Data Center คุณใช้เซิร์ฟเวอร์เนี่ยคุณต้องมีสถานีตามที่ต่างๆซึ่งมันแพงมากใช่ไหม
ครับ ใช่
แต่ถ้าเผื่อว่าคุณมี space มีไอ้ดาวเทียมเนี่ยกระจายตัวไปแล้วก็ส่งสัญญาณไปได้ทั่วทั้งโลกเนี่ยนะฮะเป็นไงครับแล้วและจีนเนี่ยตอนนี้มันแทบมันแทบแทบจะไล่ตามหลังอเมริกามาติดๆเลยนะฮะ
ครับ เออๆใช่ๆๆ
เรื่องของไอ้โครงการอวกาศนี่ใช่ไหมครับนะนะครับแม้แต่อีลอนมัสก์เองก็ยังบอกว่าโอ้โหนะฮะไอ้ Starlink ไอ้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 อะไรต่างๆของเขาเนี่ยนะครับ
ใกล้มาก ตอนนี้ทำได้
SpaceX ของเขาเนี่ยก็มีจีนน่ะที่ที่ดูหนึ่งว่าอ่าจะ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 ทำเอ่อแล้วก็แล้วก็มีความก้าวหน้าที่รวดเร็วมากนะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็เลยทำให้การต่อสู้แข่งขันกันในเรื่องของ ไอ ที ซึ่งขณะนี้มาถึงยุคของ Generative เอ ไอ แล้วก็มุ่งสู่ไอ้ไอ้ Agentic เอ ไอ และต่อไปก็มี Super เอ ไอ เนี่ยมันจะเข้มข้นแหลมคมเพิ่มมากขึ้น โดยไม่ต้องอาศัยฮาร์ดแวร์ที่แพงๆที่โอ้โหที่ลงทุนมากมายมหาศาลอย่างเดียว นะครับแต่ว่า Humanware และซอฟต์แวร์ที่ชาญฉลาด และซอฟต์แวร์ที่ชาญฉลาดจะชนะได้เนี่ยมันต้องมี Humanware ที่ยอดเยี่ยม
ตอนหลังนี่ผมเห็นมหาลัยในจีนเนี่ยพัฒนาตัวเองขึ้นมาเยอะเลยนะ โดยเฉพาะมหาลัย เอ่อ ที่ ที่มีงานวิจัยค่อนข้างสูงเนี่ย มีอันดับ สอง ถึงอันดับ สิบ นี่เป็นจีนหมดเลย อะไรประมาณนั้น ซึ่งผมก็ ก็ยัง ยัง ค พอจะเข้าใจว่าจีนเขามีคนเยอะเนาะ ประชากรเขาเยอะ เขาเลยมี เอ่อ Humanware เยอะ อาจารย์คิดว่าถ้าเกิดว่าอย่างงี้ล่ะ จีนก็ต้องมีโอกาสชนะอเมริกาเยอะ เพราะว่าเหตุผลก็คือเขามี ส เขามี Humanware ที่มีคุณภาพ แล้วก็มีการพัฒนาเทคโนโลยีได้ ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลเยอะ อาจารย์คิดว่าเราประเทศไทยเนี่ยควรจะไปอาศัยอะไรจากจีนมาช่วยให้ประเทศไทยเรามี เอ ไอ ด้วยนะครับอาจารย์ ตอนเนี้ย
อ๋อผมคิดว่าไอ้เรื่อง เอ ไอ เนี่ยมันไร้สัญชาตินะ
ครับ
อันไหนดีแล้วก็สามารถที่จะแต่ว่าที่ข้อสำคัญคือเราเตรียมคนของเราให้พร้อม
ครับ
คุณพัฒนาเองไม่ได้เองไม่เป็นไรนะฮะไม่ได้เองไม่เป็นไรแต่คุณต้องใช้ให้เป็นใช้ให้ทัน
ครับ อะฮะ อะฮะ
แล้วเมื่อวันวันสองวันที่ผ่านมามีข่าวในสื่อต่างประเทศที่ลงนะซึ่งอันนี้ผมอ่านแล้วโอ้โหมันก็น่าทึ่งมากนะฮะก็คืออะไรรู้ไหมสถาบันวิจัยที่ชิคาโกครับที่เขาทำวิจัยว่าด้วยบุคลากรทางด้าน
ครับ อืม
เอ ไอ ทางด้าน ไอ ที ที่บรรดาบริษัทขนาดใหญ่บริษัทชั้นนำของอเมริกาใช้อยู่นี่นะฮะคุณธานีลองเดาดูครับว่าไอ้บุคลากรเหล่านั้นเนี่ยที่มีพื้นฐานจบปริญญาตรีมาจากจีนเนี่ยมีประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดที่อเมริกามีอยู่
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะ
อ่า <laughs> ครับ
<laughs>
มากกว่าที่จบที่เป็นคนอเมริกาที่จบจากอเมริกาโดยตรงนะฮะ
ครับ
แล้วไอ้ไอ้สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ว่าเนี่ยนะครับจากทั้งหมดเนี่ยมันที่มันจบมาปริญญาตรีจากเมืองจีนเนี่ยมันน่าจะเป็นฝรั่งหรือว่าเป็นคนจีนครับ
อืม อ๋อ คนจีนอยู่แล้ว <chuckles>
แล้วเราเห็นว่าถ้าเราทำ humanware มันขนาดนี้แล้วเนี่ยเรานึกภาพต่อไปต่อไปแล้วว่าในอนาคตเนี่ยนะครับถ้าอเมริกายังคงใช้นโยบายแบบเดิมพยายามคิดว่าโอ้โหถึงเวลาก็จะต้องมา sanction คุณจะต้องมาขึ้นบัญชีดำคุณอย่างมากมายนะครับแบบที่เห็นอยู่เนี่ยครับ <laughs> และในสุดแล้วเนี่ยมันมันมันจะลงเอยกันยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าน่าจะไปน่าจะมาช่วยกันคิดต่อกันนะครับ
ครับ ผมก็อยากมองเห็นว่าประเทศไทยเราก็มี Humanware ที่ดีนะ เพียงแต่เราไม่ได้รับการพัฒนา
ใช่
แล้วก็ไม่มีโอกาสนะ เห็นว่า เออ คนไทยเราก็เก่ง ๆ เยอะ แต่ว่าไปอยู่ต่างประเทศกันหมด ผมก็ว่าตัวเนี้ยเราก็น่าจะมาส่งเสริมการพัฒนา เอ ไอ สัญชาติไทย ความหมายคือ เอ ไอ มันไม่มีสัญชาติอย่างที่อาจารย์พูดเนาะ แต่ว่ามันต้องมีข้อมูลที่เป็นไทยอะ คือ คือ เอ ไอ ไม่ได้เก่งขนาดว่าทั่วโลกเขาก็ต้องมาโฟกัสว่า เออ นี่ของประเทศนี้ ประเทศนี้ เพื่อจะได้เจาะลึกในของประเทศเรา ถ้าเราไม่มี เอ ไอ ประเทศไทยเราก็อาจจะมีปัญหาว่า ข้อมูลประเทศไทยเราก็ไม่สามารถพัฒนาเอาไปใช้ได้ประโยชน์ได้ ได้มากขึ้น อันนี้รัฐบาลควรจะมี
ครับ
เอ่อ นโยบาย เอ ไอ ให้ชัดเจนนะครับอาจารย์
ก็บอกมีลูกศิษย์ผมก็บอกว่าอาจารย์จำเป็นต้องมี เอ ไอ ภาษาไทยเพราะอะไรครับ
อืมๆ
เพราะมันไม่งั้นจะไม่สามารถวิเคราะห์ได้ว่าทำไมไกรทองกับพระอภัยมณีชอบมีภรรยาเป็น <laughs> เป็นจระเข้บ้างเป็นผีเสื้อสมุทรบ้างอะไรต่างบ้างนะฮะอันนี้
<laughs>
เอ ไอ วิเคราะห์ไม่ถูกนะครับถ้าไม่มีไม่มี เอ ไอ ภาษาไทยนะ
จริง ๆ เพราะว่าผมตอนใน DeepSeek เนี่ยนะ ผมเข้าไปนะ มัน พ ชอบตอบมาเป็นภาษาจีนหมดเลย อาจารย์
ครับครับครับ
แล้วก็ข้อมูลข้อมูลที่เป็นจีนนี่นะมันวิเคราะห์ได้ดีมาก คือมันหมายความว่าเราเราจะหาสามารถหาข้อมูลจีนจาก DeepSeek ได้ดีกว่าไป OpenAI เยอะเลย ฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะมี Data Center ในในประเทศอเมริกาแล้วมีข้อมูลของไทย ฉะนั้นข้อมูลของไทยก็ต้องอยู่ที่ไทยใช่ไหมฮะเหมือนจีนน่ะฉะนั้นเราก็ต้องเจาะลึกว่า เอ ไอ นี่ของประเทศนี้ ถ้าคุณจะเอาข้อมูลของประเทศนี้คุณต้องเข้าไปเข้าไปที่นี่ มันจะเก่งกว่าเยอะใช่ไหมฮะอันนี้เป็นข้อมูลที่เราใช้ได้
ไอ้คนนี้ต้องไม่ลืมนะครับว่าไอ้ DeepSeek มันเป็นมันเป็น Open Source ใครๆก็ใช้ได้
อะฮะ
แล้วบรรดาไอ้ชาติ global south ทั้งหลายที่มันเบี้ยน้อยหอยน้อยเนี่ยมันจะไปใช้ ChatGPT มากกว่าหรือว่าไปใช้
อะฮะ
DeepSeek มากกว่าครับ
อ๋อของฟรีอยู่แล้ว
นะครับนะฮะฉะนั้นผมว่าอันเนี้ยของจีนเนี่ยโอ้โหมันจะไปได้เป็นไฟลามทุ่งเลยอย่างรวดเร็ว
<chuckles> อาเขาเก็บข้อมูลเก็บข้อมูลเก็บข้อมูลด้วย
นะแล้วก็มีพลังมากนะครับ
เออๆๆเออคือคือพลังมันอยู่ที่ข้อมูลน่ะมันถ้าว่าข้อมูลยิ่งเยอะพลังยิ่งเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ ครับ
ครับก็หวังอย่างยิ่งว่าอนาคต เอ ไอ ก็ประเทศไทยเราก็คงจะมีการพัฒนาไปด้วยกับจีนนะครับ DeepSeek ก็อาจจะเป็นอะไรที่แค่หนึ่งในในร้อยที่ออกมาอนาคตอาจจะมี เอ ไอ รุ่นใหม่ๆออกมา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร